ปุญญสะ อุจจโย ปุญญานิปรโลกสมิงปฏิทาโหนติปานินันติ ขอถวายความนอบน้อม ในองค์พระพุทธเจ้า พระธรรมเจ้า และก็พระสังฆเจ้า และก็ขอเจริญสุขสวัสดี กับคณะสัตยาสาธุชน อันมีครูบาอาจารย์คณาจารย์ ของวิทยาลัยอินเตอร์เทค และก็ขอเจริญสุขสวัสดีกับคณะศรัทธา ซึ่งเป็นนักศึกษาท่านทั้งหลายในวันนี้ อ่ะเอามือลงได้ มันทรมาน ถามก่อน ใครฟังภาษาเมืองผู้เรื่องพ่อ ใครบ่ใช่คนเมืองด้วยกำเนิด โอ้เนาะเออเอ็นดูเนาะ <laughs> ฟังได้เนาะเออ พอจะเตะภาษากลางก็ โดยหน้าตาและพื้นเพเนาะ คือบ่ใช่คนภาคกลางเนาะ คนเมืองเนาะ วันนี้ก็คิดแล้วคิดแหมเนาะ เจ้าทำอย่ามาเตะตีอินเตอร์เทคตี ก็คิดจะได้มีมหาวิบากเนาะจะฟังก็ เพื่อไว้เตะคนตายนะครับ ถ้าจะฟังก็ได้ มีอยู่นี่สามผูกติดตัวไปตลอด ถ้าเวลาไปที่ไหนนะ วันนี้มนต์ไปงานศพ มหาวิบากมาลัยโพธิ์นิพพานสูตรเตะให้ผีตายด้วยนั่นน่ะ แต่ความจริงผมจะเตะให้คนตาย คนเตะให้คนเป็นน่ะฟัง พอเตะคนตายคนตายบ่รู้เรื่อง คนตายบ่มีสิทธิ์ได้ฟัง คนที่ฟังก็คือคนที่ยังมีชีวิตอยู่ เรื่องเนื้อหาของธรรมเนี่ยเพิ่นก็จะอู้เรื่องของการสร้างคุณงามความดีทางโลกนี้เพื่อที่จะก้าวไปสู่โลกหน้า ประมาณนี้คือสอนคนเป็น แต่เขาหาจังหวะช่วงโอกาสก็คือเอาคนตายเป็นโอกาสในการฟังธรรมถ้ามีใครตายก็ได้ฟังธรรมประมาณนี้นะ แต่วันนี้เขาก็ต้องมีใครตายแต่เขาก็ได้ฟังธรรม เพิ่นบอกว่ากำบ่เก่าเพิ่นว่าไว้ บ้านไก่ตาบ่มีน้ำกิน ช่างปั้นหม้อดินบ่มีหม้อใจ เลี้ยงไก่บ่ได้ยินเสียงขัน อยากไปสวรรค์คือไปแก้ผ้าสิ้นที่วัด เคยได้ยินก็ บ่เคยเนาะ เพิ่นเปรียบคำเปรียบเทียบคำโบราณไว้ว่า บ้านไก่ตาบ่มีน้ำกินก็คือบ้านเฮาบางคนเนี่ย บ้านไก่ตาน้ำเพราะสมัยเมื่อก่อนน่ะคือเพิ่นขุดบ่อใจคนเดียวเนาะ บ่ได้มีระบบประปาส่งตรงมาถึงจากบ้านเปิดก๊อกใจได้เลย แต่ก่อนนี้เพิ่นฮ้องว่าเพิ่นขุดน้ำบ่อเอากิน บางคนโชคดีที่สุดก็คือบ้านไก่ตาเนี่ยไปขุดน้ำบ่อขุดเล็กๆน้อยๆน้ำมันก็ซึมมาเพราะมันไกลตาน้ำน้ำก็ซึมมาตักกินใจใจง่าย เพิ่นเปรียบเทียบว่าคนบ้านไกลตาบ่มีน้ำกินก็คือมีของดีอยู่ใกล้ตัวอยู่กับตัวเนี่ยบ่มีโอกาสได้ใจ ห่างเหินละเลยมัวไปเสาะแสวงหาตั้งนอก ก็เหมือนกับเราทั้งหลายในบางคนนี่บ่มีโอกาส วันนี้ตุเจ้ามาเยือนถึงตีละใครจะทำบุญก็ทำบุญ ทำบุญด้วยการดื่มแต่ว่าบริจาคทรัพย์อย่างเดียวนะการฟังธรรมก็ถือว่าเป็นบุญ อย่างติตุเจ้าได้ยกหัวข้อขึ้นเบื้องต้นอีกทีว่า สุโขปุญญสะอุจจโยนการสั่งสมบุญนำสุขมาให้ และมีบาลีแห่งอันหนึ่งก็บอกว่า ปุญญานิปรโรกสมิงปฏิฐาโหนติปานินันติ บุญเป็นตีเปิ่งของคน ของมนุษย์ทั้งในโลกนี้และก็โลกหน้า ว่าเขาตายไปแล้วจะมีแต่บุญกับบาปที่ติดตัวไป อยู่ที่เขาจะเลือกบางคนบอกชีวิตนี่เลือกมาได้เขาเลือกได้ตอนนี้จะเอาบุญกับบาปติดตัวไป นี่บอกว่าบ้านใกล้ตาบ่มีน้ำกินก็คือมีของดีใกล้ตัวแต่เขาบ่เคยได้แสวงหาบ่เคยได้ใจ ก็ต้องนำมาใจ ต่อไป จ้างปั้นมอดินบ่มีมอใจ อันนี้เป็นเปรียบเทียบกับหยัง เปรียบเทียบกับพ่อแม่และก็ลูก พ่อแม่เนี่ยเพราะว่าเปรียบเสมือนกับช่างปั้นมอดินก็คือคอยปั้นคอยตกแต่งให้กำเนิดลูกเกิดขึ้นมาเนี่ยแต่สุดท้ายเวลามอดินนั่นพบสำเร็จเป็นมอดินพบคนอื่นเอาไปใจอย่าง พ่อแม่บ่ได้ใจ เปรียบเสมือนเปรียบเหมือนกับพ่อแล้วก็แม่ที่มีลูกปั๊บถึงเวลาพบลูกใหญ่พบมันไปอยู่ที่อื่นอย่างแค่นี้จ่วยเฝ้าจ่วยใจพบหนีหายแซบไปอย่างบ่เป็นตาดีเปิง เราไปเลี้ยงกาบดีเสียงขันนี่ว่าฝ่ายเป็นว่าให้ดูเจ้า ก็คือเหมือนกับสถานทั้งหลายส่งเข้าส่งน้ำตัวเจ้า ดูแลตัวเจ้าอุปถากวัดวาอย่างนี้แต่ถ้าตัวเจ้าบอกเคยเตะบอกเคยสั่งบอกเคยสอนก็เหมือนกับเลี้ยงไก่บ่ได้ยินเสียงขันคือไก่แต่บ่ย่อมขันบ่มีประโยชน์มีอย่างเดียวคือบุ๊บอย่างเดียว แกงอย่างเดียวนะเป็นอาหารขนาดเดียวลำอิ่มต้องจบข่าว นี่บริษัทตัวเจ้าเนี่ยต้องศึกษาเราเรียนเพื่อที่จะมาได้สั่งสอนศรัทธาคนอุตสาห์เสียเข้าเสียน้ำเสียสละเวลามาใจมาส่งเข้าตัวเจ้า แล้วสุดท้ายพอเขาไปเตี๋ยวไปอยากไปสวงสวรรค์คือไปแก่พาซินติวัด อันนี้จู่ๆไปกลางวัดปุ๊บไปแก่ซินปุ๊บเนี่ยพอเน้นแตกตึงอะนะ เป็นเรื่อง ติผ้าซินในที่นี่เปิดหมายถึงอะไรยังอาตมายกเป็นตัวอย่างคือตัวนี้ ผ้าห่อธรรม ถ้าภาคอีสานตัวของผ้าสิ้นธรรมประมาณเนี้ย มันเป็นลวดลายงามหรอกมันเป็นลักษณะผ้าสิ้นเหมือนกันแต่ประเจกผ้าสิ้นที่ไม่นุ่งนะเป็นผ้าที่เป็นแม่หญิงเนี่ยเป็นคนทักคนซ้อเรียบร้อยแล้วนำไปถวายทาน เพราะในสมัยก่อนเนี่ยปัจจัยจะเป็นคนที่ได้เรียนหนังสือ แม่หญิงบ่มีโอกาสได้เรียนหนังสือปัจจัยจะเขียนทำไปตานคือเป็นน้อยเป็นหนานได้เรียนหนังสือจานทำแล้วนำไปตานแล้วแม่หญิง เป็นผู้ที่มีความสามารถในการทักทอผ้าก็เลยแฝงผ้าห่อทำเนี่ยคล้ายๆเหมือนทอผ้าสิ้นอย่างพอใจเขาด้วยนะ นำไปห่อทำแล้วก็ตานพร้อมกับปัจจัยก็ได้อานิสงส์เหมือนกัน นี่คือการทำงานร่วมกันของบุรุษและสตรีในสมัยโบราณประมาณนี้บริวารการไปแก้ผ้าสิ้นที่วัดก็คือไปแก้ผ้าห่อคัมภีร์ไปศึกษาธรรมะแล้วนำมาใจ แล้วในฮันจะบอกทางไปสวรรค์ว่าไปกันใดจะใด บอกการทำบุญละบาปประมาณนี้ เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้บ่ต้องไปแก้ภาษิตที่วัดอาตมามาแก้ที่ที่นี่แล้วก็คือนำธรรมะหรือข้อคิดเล็กๆน้อยๆก็บ่ใจว่ามาสั่งมาสอน เพียงแต่ว่านำมาบอกกล่าวบอกเล่า เพราะทุกวันนี้ถ้าการที่เขารอคนจะเข้าวัดเนี่ย มันเปลี่ยนไปได้ยาก อย่างหมู่เขาทุกคนเนี่ย หู้ก่อนแต่ว่าวันศีล หู้ก่อนแต่ว่าวันพระ เพราะฉะนั้นแล้วบางคนนี่ตีบ่หู้แต่บางคนนี่หู้ก็บ่มีโอกาสได้ทำบุญเพราะหยังตื่นเจ้ามาภารกิจการงาน มีตีโรงเรียนก็ต้องวิ่งเข้ามาที่นี่ละเพราะว่าเป็นยังไงบางทีนี่สำนักนักน้อยจะไปวัดสักแวบหนึ่งกับได้ผมมีสแกนหัวไม่มือ บางทีนี่เป็นปัญหาสแกนจ้ามได้ตุมันตื่นแล้วมันเป็นเรื่องแพ้เหมาะนะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเข้าใจ เพราะฉะนั้นวันนี้คือเจ้าก็เลยเข้ามาที่นี่เพื่อจะมาอู้เอ่ยอู้จ๋าเสวนา เอาตัวเจ้ามาฮือไว้ที่นี่แล้ว เพราะฉะนั้นแล้ว การที่เขามานั่งฟังธรรมเนี่ย ถือว่านั่งฟังพระเจ้าก็ถือว่าเป็นมงคลอย่างหนึ่ง สมณะนันแต่ท่านสมณะทัศนาเนี่ยประมาณนี้คือการได้เห็นสมณะ การมองสมณะนี่เป็นมงคลอย่างยิ่ง การที่มาฟังธรรมบางคนเนี่ยอาจจะมีอาการแปลกๆ บางคนเอ๊ะพระเจ้าเขาจะอู้อะไรอย่างฮะ บางคนนี่ตั้งท่าละพระเจ้าเริ่มขึ้นนำโมปุ๊บมันหาวล้อละ บางคนอาปากแล้วเออถูกเตะแล้ว บางคนในที่กำลังพระเจ้าเตะไปปุ๊บ เปิ่นอันถูละเอวังก็มีด้วยประการราชนียกมือว่าสาธุ เออแต่มันก็ดีเนาะ มันบอกอู้กับไผ่ มันบอกขวนตัวเจ้าเตะแต่ตัวเจ้าเตะเข้าไปมันบอกเข้าหู ในสมัยพุทธกาลก็มีอยู่ ตอนนั้นมีชายอยู่ห้าคน ไปเฝ้าพุทธเจ้าไปนั่งฟังธรรม แล้วมีอาการแปลกแตกต่างกันห้าอย่างพอใครจะมีอาการของนะ คนที่หนึ่ง นั่งเวลานั่งฟังอันนั้นพระพุทธเจ้าเทศน์เนี่ยนั่งรับ เนี่ยมีไผของ คนประเภทที่สองมีคนที่สองฟังพระพุทธเจ้าเทศน์อยู่ เอามือเขี่ยดินเล่น เอามือเขี่ยพืชเล่น ประเภทที่สาม อันนี้เขย่าต้นไม้ ประเภทที่สี่แหงนบกขึ้นข้างบนพอซ้ายพอขวาแหงนบนข้างบน ประเภทที่ห้านั่งฟังด้วยความสงบเจียมใจ พระอานนท์หันปุ๊บพระอานนท์ก็เลยถามว่าเหตุจะใดคนห้าคนนี่มันถึงมีลักษณะอาการบ่เหมือนกัน พระเจ้าก็เลยพยากรณ์มาบอกว่าไอ้คนที่มันนั่งรับเพราะจากก่อนเนี่ยเกิดเป็นงู เออใครได้นั่งรับนะเกิดเป็นงูบางทีอ่ะอันนะ มันเกิดเป็นงูมาหลายร้อยจาติรับยังบ่อิ่มเตือ เพราะนิสัยของงูนี่มันต้องนอนก่อนมันนอนหรอกแล้วเป็นสัตว์เลือดเย็นมามันต้องออกมานอนตากแดดเห็นเมินกว่าจะฟื้นตัวกว่าจะมีพลังงานสะสมในร่างกายเนี่ยก็ลักษณะแบบเกิดมาเป็นงูจากก่อนเกิดมาจากนี่มันรับยังอิ่มก็เลยรับต่อ ฟังธรรมก็รับ คนประเภทที่สองเอามือเขี่ยดิน สมัยนี้อาจจะเปลี่ยนไปเขี่ย iPad iPhone ไอเขียน Samsung Galaxy ไปอีเนาะเออบางทีมันมีหรอก สวดกระสวดเตะกระเตะพวกเอามือเขี่ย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 อย่างเงี้ยนะจากที่แรกบอกมันเกิดไปไส้เดือน มันบุญดินมาแล้ว เกิดมาจากนี่มันเลยบุญที่เขี่ยแหมรอบนึงเนี่ยเนี่ยระวังไว้เนอะเนี่ย และประเภทที่สามเขย่าต้นไม้สันนิษฐานได้คือเกิดเป็น เออลิงอ่าเริ่มเข้าใจละเออมันชอบเขย่าก็ไม่เล่นหยอกหยอกแยะก็เอออันนี้เกิดจากก่อนเกิดเป็นลิงหลายร้อยชาติแต่ว่าเกิดมาจากนี่ยังมีวิสัยข้างอยู่ แหมประเภทก็คือเวลาฟังพระเทศอยู่พบแงนซ้ายแงนขวาพอหันพอนี้ อันนี้เกิดมาจากแล้วเป็นคนแต่มีอาชีพเป็นหมอดู แงนพอกระดาวนะแงนพอตะบนมันเกิดอย่างขึ้นแล้วทำนายทายทัก ใจลอยหมดนี่ต้องรออาศัยเบื้องบนเป็นผู้รอกำหนด และประเภทสุดท้ายก็คือนั่งฟังด้วยความตั้งใจก็คือคนที่เกิดมาจากก่อนเนี่ยฟังธรรมยังบ่มดยังบ่เสี่ยงก็คือมีใจอยากจะฟังธรรม ก็เลยมาฟังธรรมพระเจ้าเพื่อจะบรรลุโสดาบันเข้าสู่เป็นพระอรหันต์ เพราะฉะนั้นแล้วคนมีหลายประเภทเขาจะเป็นประเภทไหน ก็แล้วแต่เนาะตั้งใจเสียเวลาพระเจ้ามาเทศในวันนี้ตั้งใจว่าเอาเรื่องที่นัก มาอู้ เขาเอาเรื่องง่ายๆที่ยกหัวข้อมาเบื้องต้นเนี่ยคือโอกาสเขาทำบุญเขามีแล้ว แต่ต่อไปจะเป็นการตอบแทนคุณของพระเจ้า คือตอนนี้เขาหลงทำบุญด้วยความเต็มใจทำบุญด้วยความที่ว่า สมัครสมานสามัคคี เพราะฉะนั้นแล้วต้องเต็มใจก่อนนะทำบุญนี่ อย่างบางคนอาจารย์เกณฑ์มานั่งนี่ปุ๊บกายกับกายปวดขาก็ปวดทุเจ้าก็เตะเบิ้ลได้จะแล้วกายกายเอ๊ะ ได้บุญบ่เกิด เพราะอย่างมันห้องอคติมันเกิดอยู่เพราะฉะนั้นแล้วเขาแปลงใจเป็นกลางก็คือในเมื่อทุเจ้ามาเตะแล้วปุ๊บโอสละนั่งฟังอย่ากำเนาะบางทีมันมีอะไรอย่างดีๆในชีวิตนี่นะ ถามว่าสังคมของเขาปัจจุบันทุกวันเนี่ย มันมีปัญหาก็เขาถึงบอกมันมีปัญหา ถามว่าไม่ปัญหาเพราะอย่างมันหลายๆอย่างรวมกัน แต่สิ่งหนึ่งที่เป็นเน้นย้ำกันเหลือเกินทุกวันนี้ก็คือเรื่องของคุณธรรมและจริยธรรม ทุกวันนี้เขาเข้าใจเขาว่าคุณธรรมและจริยธรรมหมดใด คุณธรรมคืออะไรใครตอบได้มีรางวัลหนึ่งสองสามหมดเวลา คุณธรรมคืออะไร เงียบ จริยธรรมคืออะไร เงียบ บางคนที่ตอบได้เพราะว่ากลัวตอบเลยว่ากลัวคิด คิดปุ๊บอาย นะ แต่บางครั้งบางคนที่คิดว่าเอ๊ะแล้วมันคืออะไรอย่างอาจจะเป็นคำคู่กันอยู่ด้วยกันก่อเป็นไปได้ก่อมันก็บ่แน่ คนห้องว่าคุณธรรมคือสิ่งที่มีอยู่ประจำใจ จริยธรรมก็คือสิ่งที่มีอยู่ประจำกาย คืออย่างคุณธรรมก็คือประจำใจก็คือใจเขาคิดอยู่ ไอ้อย่างที่เขาคิดสมมติ เดินเดินเดินไปอยู่ปุ๊บ เห็นเศษขยะตก เหี่ยขยะตกเหี่ยนี่ปุ๊บเขาคิดในใจว่าเออถ้ามันเหี่ยนี่ปุ๊บคนอื่นมาหันกับมาท่าเพราะอย่างโรงเรียนนี่กับโรงเรียนนี่อยู่ถ้ามันเพื่อนเพื่อนคนอื่นข้างนอกมาหันใส่ปุ๊บ คนก็ว่านักเรียนโรงเรียนนี่เนี่ยบ่มีระเบียบวินัยมีความสกปรกบ่ดูแลเลยเขายิบขึ้นไปขวางคุณธรรมเกิดขึ้นแล้วใจยิบไปที่โรงถังขยะที่เราห้องว่าจริยธรรม นะคุณธรรมคือสิ่งที่อยู่ในใจจริยธรรมนี่คือการประพฤติออกทางกาย อย่างเช่นการต่อแถวซื้อของเนี่ย ตีเขาเข้าแถวซื้อของหรือว่ารอคิวอย่างต่างๆเนี่ยมีคิวมีอย่างพวกนี้เนี่ยเพราะอย่างคนห้องว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นคุณธรรมก็คือเออต่างก็เขามาอยากมาก่อนเขาก็ต้องมาครั้งแรกละ อย่างบางครั้งเวลาเขาไปรับบริการเนี่ยอุ้ยง่ายเนาะอาตมานี่เจอเลยนะก็คือไปหงยา ก็จะเขียนตั้งหน้าท่านว่าโปรดเอื้อเฟื้อต่อพระภิกษุเด็กนักเรียนและคนชรา เขาก็มานั่งเกิดบางครั้งไปเนี่ยเวลามันยังรอได้อยู่เขาก็ไปรอนะบางคนก็บอกท่าน เข้าไปเลยก็เป็นอย่างที่เจ้าไปยังลัดคิวมาก่อน แต่พอดี อาตมา ก็เลยคิดว่าในเมื่อเขามาที่หลังถ้าเขารอได้ก็ควรจะรอเพราะบางคนเราไปถามหมอบางคนเนี่ยหมอนัดเจาะเลือดเจ็ดโมงเกินเปิดมารอตั้งแต่หกโมง เพราะฉะนั้นถ้าเขาอยากไปคิวแรกเขาต้องมาขึ้นก่อนเปิด แต่ห้องเจียวว่าใจซิดอย่างแต่ว่านอกจากว่าเวลามันกระสั้นชิดแต่จะเลยเพนกามันเมินเกินไปกาถึงจะใจตอนนั้น นี่เป็นห้องว่าการคิดในแบบเชิงคุณธรรมก็คือว่าคิดถึงหลักความเป็นจริงแล้วก็คิดถึงว่า คิดถึงว่าความที่มันถูกต้องแล้วก็ลงมือปฏิบัติ เหมือนกัน อย่างขับรถอยู่ผมมีสัญญาณไฟแดงอยู่ปุ๊บ สัญญาณไฟแดงผมมีเงินแล้วบางคนนี่เข้าใจผิด ถามว่าสัญลักษณ์ไฟแดงนี่มีไว้เพื่อป้องกันถามว่าเขาเข้าใจขนาดไหน ไฟเขียวคือสัญญาณบ่งบอกว่าให้เรา ไปได้ไฟเหลือง เนื้อไปได้แห่งน้อย บางคนนี่ชะลอเออดีกับเข้าใจถูกบางคนนี่พบยังตันอยู่ ย่ำไปแหมน้อยเออเวลาตีไฟแดงปุ๊บโอ้ติดผัน เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการเข้าใจในบางอย่างเนี่ยถ้าเจอไฟเหลืองถ้าคนมีความคิดดีๆคือระวังไว้ก่อนก็คือว่าไฟเหลืองปุ๊บ เออชะลอเด้อแต่บางคนนี่ยังตันอยู่ การคิดเพียงเล็กน้อยอีกบางเสียกับพลาดส่งผลเสียหายต่อคนอื่นและกับตัวเก่าได้ นี่อุ้ยง่ายนี่คือว่าคุณธรรมมีในจิตใจของการเห็นอกเห็นใจหรือการเข้าใจความเป็นจริงเนี่ยสำคัญ แล้วลงมือปฏิบัติมาก็เลยฮ้องว่านี่คือจริยธรรมก็คือได้ทำลงไป โดยที่ว่าจะมีคุณธรรมคู่กัน เพราะบางอย่างเนี่ยมันคิดอย่างเดียวมันคิดได้หรอกแต่ถ้าบ่ลงมือทำมันก็เป็นผล มันต้องคิดด้วยแล้วก็ทำด้วยสองอย่าง อย่างเช่นเขามานั่งอยู่เนี่ยคุณธรรมก็คือเจ้ามาเตะก็เป็นนั่งก็เป็นกำลังใจคือเพิ่นก่อนเนาะจะไปลุกไปเตือนอย่างเนาะจริยธรรมคือนั่งอยู่เหมือนๆอดเอาจะไปดินจะไปงอแงเนาะเพราะชีวิตของคนเฮาในบางครั้งก็จะมาอยู่โอกาสเตี้ยมันหาได้ยากเฮาก็มีชีวิตห่วยโลดแล่นไปแหมนักอยู่ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ที่เฮามาทุกวันเนี่ยคุณธรรมและจริยธรรมเนี่ยเฮามีปอขอ บ่ใจหันเอาประโยชน์ของตัวเก่าเป็นที่ตั้งต้องเอาประโยชน์ส่วนรวมเป็นที่ว่าแล้วก็ต้องอยู่ร่วมในสังคมนี้ได้นี่คือคุณธรรมและก็จริยธรรมที่เราพึงจะมีไว้ประจำตัวเก่า และอีกอย่างหนึ่งก็คือสิ่งที่จะควบคู่คือเรามีคุณธรรมและจริยธรรมก็คืออย่าง หลักธรรมพุทธเจ้าในพุทธองค์เนี่ยสอนมาสปะอย่างแต่สุดท้ายพุทธองค์สอนเรื่องเดียวตอนที่จะปรินิพพาน สอนเรื่องเดียว คือความไม่ประมาท ถึงแม้คุณจะมีความหู้มีอย่างนักทุกอย่างมีอันนาอย่างมีคุณธรรมเต็มร้อยมีศีลห้าเต็มบริบูรณ์ทำบุญมาเต็มที่แต่ถ้าคุณตกอยู่ในความประมาทพอเดียวปุ๊บคุณก็จบ ถามว่าคุณธรรมและจริยธรรมมันผูกกับคำว่าอันนะความบ่ประมาทจะได้เหมือนห้องมีสติ สติก็คือสิ่งที่ยากให้เขาเนี่ยคอยชุดคอยรั้ง คอยยุดคิดหู้ตัวทั่วพร้อม เพราะมันจะคู่กันก็คือสติคู่กับสัมปชัญญะ สติก็คือความหู้ตัว หู้อันนั้นระลึกได้สัมปชัญญะนี่คือความรู้เนื้อรู้เนื้อรู้ตัว ถ้าเปรียบเทียบ กับรถคันหนึ่ง สติมันห้องว่ามันเปรียบเทียบกันอย่างกับอะไรในรถชิ้นนั้น สติถ้าเปรียบเทียบกับรถคันหนึ่งเนี่ยมันคือไอ้อย่างชิ้นส่วนส่วนใด ที่มันทำงานในรถ มันคือ เบรก สตินี่คือเหมือนกับเบรกที่จะคอยเบรกว่าเวลาเขาตีอย่างไปในป๊บถ้าพลาดป๊บเบรก สัมปชัญญะคืออะไร พวงมาลัย พวงมาลัยนี่จะประคับประคองไปซ้ายไปขวานี่ให้มันได้เนี่ยคือหู้อยู่นะกำลังขับรถจะมาให้มันไปซ้ายไปขวาแต่สตินี่คือไม่ใช่คือเหตุฉุกเฉินโดนแล้วปุ๊บต้องมีสติ แต่ถามว่าสติบางคนเราต้องทำไมต้องมีสติมีสติถ้าบักเคยฝึกสติพระเจ้าไหนมา บ่ใจถึงเวลาปุ๊บมีสติเอิ้นหาสติสติมันใช่ไหม ของนี้เกิดขึ้นจากตรงไหนจากการฝึก ฝึกอะไรอย่าง นั่งสวดมนต์ทำสมาธิปฏิบัติกรรมฐาน เพื่อมีสติหู้เท่าทันระวัง บางคนเนี่ยบ่เคยฝึกแล้วจะเอาในมาบางแต่บางคนหลงหลงลืมลืมเป็นเออมันมันเนี่ยเนี่ยควรจะทำสมาธิบ่อยๆใครที่ชอบอ่านหนังสือแล้วอ่านอ่านตั้งหน้าปุ๊บลืมตั้งหลังอ่านแล้วบอกใครจำอ่านย่ำแฮมอยู่ปุ๊บแล้ว ฝึกทำสมาธิไว้ จะเป็นสิ่งดีจะทำให้เกิดมีสติทุกวันนี้เขามีปัญหาทุกวันนี้อย่างเห็นก็คือการขาดสติยังคิด อย่างอุ้ยง่ายที่ข่าวบ้านโอมาเนี่ยที่ว่าจับตัวได้แล้วคือการไหมยิงกูมัน ตาย สุดท้ายชีวิตจบที่ไหนติดคุก บางทีอาจจะมีความคับแค้นใจอย่างมันนักทนบ่ไหวเก็บกดแต่ถ้ามีสติอย่างน้อยบอกว่าถ้าสิ่งที่ทำแล้วไปพบ ถ้าคิดว่านี่คือถ้าทำระบบมันพลาดขึ้นมาพบเกิดอย่างกับตัวเก่าสุดท้ายคือโดนกักขังหมดอิสรภาพในชีวิตถ้ามันคิดได้อย่างนี้ปุ๊บมันก็คงจะมาทำ แต่เมื่อตอนนั้นปุ๊บที่มันทำลงไปคือมันมีสตินั่นแหละเขาง่ายๆทุกวันนี้ห้องต้องไปหาตัวอย่างที่ไหนอะ ตัวอย่างมันมีอยู่ทั่วไป แต่เขาจะใจเป็นประโยชน์ก่อ บางคนนี่เสพสื่ออย่างบ่มีสติ บางคนหันสื่อในปุ๊บเนี่ยยังง่ายๆบางเดี๋ยวข้อความมาเดี๋ยวนี้โซเชียลมีเดียว่าง่ายๆคือ Facebook Facebook นี่อันตรายเพราะอย่างบางครั้งเนี่ยเคยมีนะ บางคนบ่เคยรู้จักกันมาก่อน แอดเป็นเพื่อนกันทางไกลบ่เคยรู้จักกันถึงเวลาเจอกันใน Facebook กลายเป็นจังขี้นากันไปอย่าง ทั้งนี้ที่บ่เคยเจอกันเลย มันเคยมีเพราะฉะนั้นแล้วการที่เขาเสพสื่อทุกวันนี่ถามว่าเขามีสติในการเสพสื่อก่อเคยมองแหมด้านหนึ่งก่อ สำคัญบางคนนี่ปุ๊บเปิดโพสต์ขึ้นมาเป็นคลิปเป็นอย่างนั้นสั้นๆปุ๊บมีอย่างเดียวคือพุ่งเข้าไปปุ๊บหันหลังพอใจปุ๊บกูด่า ขอได้ด่าม่วน ถามว่าแล้วด่าปุ๊บมันจะหู้เรื่องก่อแล้วแถมพอถ้าเขาด่ามาปุ๊บเนี่ยบางครั้งเนี่ยเขามาหู้ข้อมูลที่หลังเนี่ย เขารับผิดชอบตัวเขาทำคำด่าเขาไปก่อนมันเป็นยังแล้วไปยัง มันก็บ่ใจมันก็บ่ยุติธรรมเพราะฉะนั้นการเสพสื่อทุกวันเนี่ยสำคัญว่าเขามีสติในการเสพสื่อมากน้อยแค่ไหนพิจารณาหลายด้านหลายมุมก่อ บางครั้งเนี่ยเขามองมองด้านเดียวนะ อย่างมันมีอยู่หลายๆสาเหตุเนาะอย่างล่าสุดเนี่ยเกิดกรณีที่ไหน เมืองแปด รถของ Google สำหรับพื้นที่เข้าไปในเขตพื้นที่สร้างเขื่อนชาวบ้านต่อต้าน ไล่แล้วคือไปสาบาน บอกจะมือเข้ามายุ่งเพราะหาว่าอัน Google เนี่ยมาสำรวจเพื่อเกี่ยวข้องกับการทำเขื่อนเพราะขอต่อต้านการทำเขื่อนอยู่แล้ว ชาวบ้านรวมตัวกัน ปิดล้อมรถเสร็จแล้วพบไปสาบานแล้วก็เอาขับออกจากหมู่บ้านทันที อาตมาก็ตามไปดู แน่มีแต่คนด่าอย่ามาโง่มาเหงาอันพบเขาอย่าลืมนะ ตีบ้านฮะผมมีอินเทอร์เน็ตใจก็ล่ะ เพิ่งรู้จักกับ Google เป็นไทย ถ้าเขามองเห็นได้คือบางคนอ่ะโอ้ Thailand only ไม่ยังมาเกิดไม่ยังปุ๊บเอาแต่เขามาเกิดทำยังแล้วชาวบ้านเบอร์นั้นผมหูจัก Google ก่อน และ Google เข้าไปเนี่ยถามว่าเข้าไปในแบบไหนทำหนังสือแจ้งไหมได้รับอนุญาตจากใครขออนุญาตในพื้นที่ก่อก่อนจะเข้าไปสำรวจเนี่ยมันละเมิดไหมเนี่ยอ่ะที่เขามองเห็นด้านเลยนะแต่ถ้าถามว่าดีก่ออย่างน้อยก็ช่วยสำรวจโดยที่รัฐบาลไม่ต้องยุ่งกับงบประมาณประมาณนี้ เพราะฉะนั้นมันต้องมองในหลายๆด้านก็คือเออถ้าคนในพื้นที่ เปิ่นที่เปิ่นมาเข้าใจเพราะอย่างเปิ่นโดนปิดกั้นสื่อเปิ่นโดนหลายๆอย่างเปิ่นบอกฮู้จักสิ่งเหล่านี้เพราะ เขามีหน้าที่คืออธิบายแต่ถ้าอธิบายบน Facebook เปิ่นจะฮู้ว่ะ เปิ่นก็บอกฮู้เปิ่นก็บ่เคยเข้า อย่างบางคนเนี่ยบอกฮักแม่ผ่าน Facebook แม่เล่นจางก่อน หลายคนมีคำถามยิงๆมานะเออรักแม่มากที่สุดในโลกอย่างหูบจัดงามหูบร้อนน้อยแม่อุ้มท้องมาเก้าเดือนแม่บกดินอยู่กลางโต่งคุณ แม่ไปโต่งคุณ อีแม่หูจักเฟซบุ๊ก โทรศัพท์ตีแม่ใจบางครั้งอีแม่หูจักกับโทรเข้าโทรออกบางครั้งแม่เคยโทรเข้ามาหาเลยเพราะอย่างแม่โทรออกบ่เป็น รอแต่ลูกโทรไปหาอย่างเดียว มีก่อนเออสำคัญนะทุกวันเนี่ยการใจสื่ออย่างบางคนเนี่ยโอ้พยายามแสดงตัวมาทางสื่อนี่ดีนะแต่คิดถึงพบเอ๊ะมันเป็นไปได้ก่อเนี่ยสำคัญ เพราะฉะนั้นการเสพสื่ออย่างมีสติเนี่ยสำคัญทุกวันเนี่ยคนมันมีปัญหากันเพราะว่าอย่างมาเสพสื่อแล้วก็การเสพในสิ่งที่เป็นว่าพฤติกรรมเลียนแบบ หลายๆอย่าง อย่างหนังเรื่องทุกวันนี้อย่างก็ตีซีรีส์ดังของไทยคือ ฮอร์โมนเนาะเคยดูก่อน ตู้เจ้าผมเคยดูสักตอน เพราะอย่างบอกหัวหูจะดูเรื่อง ถามว่าการที่เขาดูนี่ดูได้ก่อนมันผิด แต่ดูแล้วเราจะทำยังไงกับมันต่อนี่สำคัญเนี่ย เขาจะวางแผนจะได้จัดการจะได้เนี่ยบางคนเอาก็ดูไปความสนุกขำๆดูไปความเพลิดเพลินผ่านไปแม่น แต่บางครั้งมันบอกคือแจนบางคนดูแล้วพบเอ้ย บางเตี่ยบางคนในใจมันบ่เหมือนกันหรอก เขาจะจัดการจะได้ล่ะบางคนได้ดูแล้วอยากทำตามบางคนดูแล้วต่อต้านบางคนดูแล้วศึกษาแล้วอยากเข้าใจ เพราะคนคนมันเหมือนกัน สำคัญว่าทุกวันนี้เขาเสพสื่อจะได้เขามีพื้นฐานความคิดจะได้เพราะฉะนั้นก็ขอฝากไว้การมีสติสัมปชัญญะหรือว่าได้รู้เนื้อรู้ตัวเนี่ยเสพสื่อสื่อทุกวันนี้เขาโวย รุ่นของเขานี่จบดีนะ ตื่นมาพร้อมกับคำว่าเว็บเว็บ เรียนภาษาอังกฤษนี่สบายเดี๋ยวนี้มันมีโปรแกรมแฝงทุกอย่างไอ้ตะกอนเป็นตะกอนเฮียนนี่ปุ๊บนี่มันตุกนะถือเวลาปุ๊บอ่านหนังสืออย่างบางทีมีอยู่บ่ครบคนเนี่ยเวลาครูมันเสียภาษาอังกฤษนี่ลอกกันไม่ส่งกันเนี่ยนะหนังสือเล่มเรียนกันเอา สมัยนั้นหนังสือเล่มหนึ่งช่วยกันพอบ้านไปอยู่ใกล้กันพองนี่ หนังสือเล่มหนึ่งสองคนเนี่ย แต่มันก็ยากที่เฮียนหูได้ เพราะฉะนั้นแล้วเขาทุกวันนี้เขาถือว่าเขามีสื่อมีอย่างหลายอย่างเขาจบดีแต่ว่าเขาจะใช้สื่อด้านไหนการแสดงออกทางสื่ออย่างพวกเนี้ย หลายๆคนชอบเอาเอาแสดงออก หลายๆคนว่าชอบแสดงความคิดเห็น แต่บอกเคยว่าแสวงหาความรู้มาก่อน ทุกอย่างก่อนแสดงความคิดเห็นเนี่ยต้องมีความรู้ประกอบเพราะฉะนั้นต้องมีสติมีความรู้ประกอบตัว และอยากจะฝากบอกสิ่งสุดท้าย ก็เป็นกำลังใจเขาทุกคนเนาะในก็จะเดี๋ยวก็จะจบละเปิดเวลามากึ่งชั่วโมง คนเพิ่มนักคนนักศึกษามีติดเงียนอยู่ ถามที่มานั่งฟังกันเนี่ยอยู่คณะบัญชีแม่นก็ แม่นเนาะอยู่ปีอย่างละ เออเอาปีอย่างก็แล้วแต่เนาะ ถามว่าในชีวิตนี้คิดว่าจะจบก็ เคยคิดก่อน เคยคิดไหมแบบเฮียนซ้ำแห่งปีซ้ำในวิชานี้เฮียนผมเรียนกับเฮียนซ้ำเหมือนสักปีนึงเนี่ย เคยคิดก่อน บ่เคยคิดเนาะแล้วก็บ่อยากจะคิดเลยมันก่อนเออเคยวิชานี้เกรดบ่ออกบ่ดีเพราะขอรีเกรดแห่งสักรอบหนึ่งได้ก่อยเนี่ย บ่เคยคิดมา ถามว่าทุกวันเนี่ย ปัญหาของคนเฮียนบ่จบเนี่ยมีนักก่อน มันก็มีนะแล้วแต่เหตุผลต่างๆวันนี้พระอาจารย์ก็เลยจะฝากบางอย่างก็คือนี่ผลฝากมาเนาะแต่หลายปีก็เขาอยากจะอู้ก็ถึงก็คือเรื่องของ สูตรสำเร็จในชีวิต ถ้าเขาอยากจะเฮียนเป็นสูตรสำเร็จในชีวิตเป็นห้องว่า หลักการไปสู่ความสำเร็จเนี่ยมีอยู่สี่ข้อ มีสี่ข้อนะ ถ้ามันจะมีภาษาไทยภาษาบาลีวันนี้จะสอนนะ อ่ะพนมมือขึ้นมา เดี๋ยวจะขึ้นคาถาให้จบ <laughs> ว่าตาม ฉันทะ วิริยะ จิตตะ วิมังสา นี่คือภาษาบาลีจำได้ก่อน บางคนจำได้อ่ะนี่คือคำแปล ฉันทะคือความพอใจ ว่าตามกัน
ฉันทะคือความพอใจ
วิริยะนั้นไซภาคเพียรขยัน จิตตะตั้งใจหมายมั่น วิมังสานั้นมันนึกตรึกตรอง ฉันทะคือความพอใจ วิริยะนั้นไซภาคเพียรขยัน จิตตะตั้งใจหมายมั่น วิมังสานั้นมันนึกตรึกตรอง เนอะมีอยู่สี่ข้อ มันอยากให้สำเร็จเลยจะได้สี่ข้อเนี่ยเอามือลง ถ้าท่องมันซ้ำก็มีทางจบ